กัมพูชาเดือดใส่ช้างศึกโค้ชหระเฉยด้านทีมชาติไทยเปิดสนามชนสิงคโปร์สนามแตกแน่แฟนเจ้าภาพอยากดูมากดูทรงแอบรักช้างศึกขณะที่ฮองอันเดือดวีลีกบอกดูไทยลีกเป็นตัวอย่างเถอะเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยในการไปแข่งขันซีเกมกันนะครับแต่ช่วงแรกขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรเน่กราโนล่าบาพัทนะครับที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่มห้ากรัมเพียงแค่เจ็ดสิบแคลเท่านั้นนะครับมีสองรสชาติให้เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพแล้วก็รส cookie and cream ในราคาเพียงแค่สิบสองบาทซื้อกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะครับคลิปนี้ไม่รอช้านะไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในคลิปนี้นะครับไปจัดหนักจัดเต็มความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยที่ไปแข่งขันซีเกมที่กัมพูชากันหน่อยเดี๋ยวจะเริ่มต้นแข่งขันแล้วนะครับโดยณตอนนี้ทัพช้างศึกที่นำทัพโดยโค้ชหระอิสระศรีทโลนะครับธีรศักดิ์เผยพิมายชาญณรงค์พรหมศรีแก้วเนี่ยก็เดินทางไปถึงประเทศกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้มีการฝึกซ้อมนะครับเรียกได้ว่าทีมชาติไทยเนี่ยโอ้โหเจ้าภาพอย่างกัมพูชาเนี่ยให้ความสนใจทุกระเบียบนิ้วติดตามทีมชาติไทยสุดๆถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหต้องยอมแล้วว่าไทยกับกัมพูชาเนี่ยมีปัญหาอะไรหลายๆอย่างนะครับในซีเกมหนนี้เนี่ยโอ้หลากหลายเรื่องมากเลย นอกจากเขาจะติดตามเราแล้วเนี่ยเขายังจ้องจะจับผิดจ้องจะด่าเราทุกอย่างเลยคุณผู้ชม เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเป็นสื่อชื่อดังของประเทศกัมพูชานะครับอย่าง อาร์ อี ไอ ดี เอ เนี่ย เขาออกมาตั้งคำถามนะครับถึงบทสัมภาษณ์ของโค้ชหระอิสระศรีทโล แค่สัมภาษณ์เนี่ยสื่อกัมพูชายังทนไม่ไหวเลย <laughs> ไม่รู้เป็นเพราะอะไรโค้ชหระให้สัมภาษณ์ว่ากัมพูชาเนี่ยมีสภาพอากาศที่ร้อนกว่าประเทศไทย หลังจากนั้นโอ้โหอยู่ไม่ได้ครับสื่อของกัมพูชาออกมาโพสต์ออกมาสับโค้ชหระช้างศึกยับเขาบอกว่า กัมพูชามีสภาพอากาศที่ร้อนกว่าประเทศไทยกล่าวโดยโค้ชอิสระศรีทโลโค้ชฟุตบอลชาวไทยเขาทำสิ่งนี้หลังจากทีมของเขาลงจากเครื่องบินและยังไม่ได้พักผ่อนประเทศไทยตั้งอยู่ในทวีปแอนตาร์กติกาหรือไม่ลองเปิดแอปวัดกันดูเลยบางอำเภอที่ไทยร้อนเฉียดห้าสิบองศาด้วยซ้ำเนี่ยแค่พูดแค่นี้เนี่ยโอ้ทนไม่ได้ครับเดือดใส่ทัพช้างศึกยับนอกจากนี้ยังมีแฟนบอลกัมพูชาเข้ามาโจมตีอีกงงเหมือนกันนะ แต่มันก็ร้อนจริงๆแหละร้อนพอๆกันหมดแหละในอาเซียนเนี่ยเออนะก็ก็พูดตามความเป็นจริงไปนะครับไม่รู้ว่าไปโกรธไปแค้นอะไรเราขนาดนั้นแต่ถึงแม้จะโกรธแค้นเนี่ยแต่ผมบอกเลยนะครับทีมชาติไทยเดี๋ยวเวลาลงสนามเนี่ย แฟนบอลกัมพูชาเจ้าภาพเนี่ยเขาอยากดูมากเพราะอย่างที่บอกว่าซีเกมหนเนี่ย เขาเปิดให้ชมฟรีใช่ไหมแล้วก็ให้แฟนบอลเนี่ยไปจับจองบัตรฟรีรับชมฟรีผ่านแอปพลิเคชันซีเกมอะไรสักอย่างเนี่ย ไม่จองตั๋วแล้วเนี่ยจะต้องไปรับบัตรเข้าชมภายในสามวันไม่งั้นจะเป็นการสละสิทธิ์ล่าสุดนะครับมีการยืนยันนะครับว่าไอ้เกมที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะประเดิมสนามเจอกับทีมชาติสิงคโปร์เนี่ย ในวันที่สามสิบเมษายนเนี่ยปรากฏว่าถูกจองเต็มหมดแล้วสำหรับตั๋วในเกมนี้แล้วก็มีรายงานว่าแฟนบอลกัมพูชาด้วยที่เข้ามาชมเกมนี้กันเต็มความจุเพราะอยากจะมาดูทีมชาติไทย ซึ่งเป็นแชมป์เก่าสิบหกสมัยด้วยกันโอ้ยอยากดูเราเหมือนกันนะเนี่ยเขาบอกความจุสนามปรินซ์สเตเดียมเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน ใบขายหมดไม่ได้ขายดิเปิดให้เข้ามาดูจับจองเนี่ยหมดเกลี้ยงเป็นที่เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวรอดูกันว่าบรรยากาศในสนามวันนั้นจะเป็นแบบไหนมันจะเป็นแบบวันเวียดนามหรือเปล่าคือเขาเข้าไปโห่เราแบบประมาณเนี้ย แต่ถ้าวิธีเวียดนามนี่ก็ผิดหวังไปเยอะอ่ะก็รอติดตามแต่ที่แน่เนี่ยกระแสของทีมชาติไทยที่กัมพูชาตอนนี้แทบจะทุกกีฬาเนี่ยได้รับความสนใจเยอะมากๆพูดง่ายๆว่าเขาจ้องจะทำดราม่าเล่นอะไรใส่เราตลอดเลยครับสำหรับกัมพูชาเออก็ไม่รู้ว่าเขาจะโกรธจะเกลียดอะไรเราขนาดนั้นนะอ่ะก็รอติดตามนะครับส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดซีเกมของเราเนี่ยพอถึงประเทศกัมพูชาก็มีการฝึกซ้อมแต่เป็นการ recovery ร่างกายเท่านั้นหลังจากที่เดินทางมาถึงในวันแรกนะครับก่อนจะมีการซ้อมมือที่สองอย่างเข้มข้นเตรียมแท็กติกเพราะว่าเดี๋ยวจะแข่งในวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับโค้ชหระเนี่ยได้มีการแต่งตั้งกัปตันทีมนะสำหรับทีมชาติไทยชุดซีเกมหนเนี่ยกัปตันทีมคนแรกเนี่ยก็คืออิรฟานดอเลาะมิดฟิลด์จากบุรีรัมย์นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นกัปตันทีมชุดโดฮาคัพที่ผ่านมานะครับแล้วก็เป็นกำลังหลักในแดนกลางแล้วก็อิรฟานดอเลาะเนี่ยหายเจ็บกลับมาทันพร้อมจะช่วยทีมชาติไทยประเดิมสนามเจอกับสิงคโปร์ในซีเกมแล้วก็รองกัปตันทีมเนี่ยเป็นชาญณรงค์พรหมศรีแก้วมิดฟิลด์จากชลบุรี เอฟ ซี นะครับเออก็ถือว่าโอเคเลยนะ ก็เป็นเหมือนกัปตันทีมทั้งคู่แหละแต่น่าจะให้อิรฟานใส่ก่อน ชาญณรงค์ก็ใส่ในวันที่อิรฟานไม่ลงประมาณนี้แหละนอกจากนี้เนี่ยลำดับถัดไปยังมีโจนาธานเข็มดีนะเป็นกัปตันทีมคนที่สามทรงชัยทองฉ่ำกัปตันทีมคนที่สี่แล้วก็ลีออนเจมส์กัปตันทีมคนที่ห้านะครับซึ่งแต่ละคนก็เป็นกำลังหลักของสโมสรในไทยลีกทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะก็ผมเชื่อว่าน้องๆเหล่านี้เนี่ยมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายจริงๆนะครับแล้วก็มีหนึ่งนักเตะที่เอ้ยแฟนบอลให้ความสนใจนะกองหน้าอย่างยศกรบูรพาคนเนี้ยเขาเล่นในไทยลีกสองกับ สมุทรปราการซิตี้ใช่ไหม ก็เขาเล่นกับสมุทรปราการเนี่ยผลงานดีอยู่นะแล้วก็ถูกเรียกมาติดทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยเขาบอกว่าก็มุ่งมั่นทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อจะพาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จให้ได้ก็ฝากแฟนบอลชาวไทยช่วยกันเชียร์ด้วยก็น่าดูเพราะว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงเนี่ยในเกมที่เจอกับ สิงคโปร์เนี่ยผมเชื่อว่าโค้ชหระน่าจะใช้ชุดหลักๆหรือถ้าเกิดยิงประตูได้แล้วเนี่ยอาจจะเด่นสำรองลงมาเล่นเราติดตามนะครับเพราะว่าซีเกมเนี่ยมันต้องเตรียมทีมแบบแบบไม่เหมือนชาวบ้านเข้าใจปะเพราะไอ้อย่างสมมติไทยเตะวันที่สามสิบเนี่ยได้พักอีกทีเนี่ยห้าวันเตะอีกทีหกพฤษภาคมเจอมาเลเซียเลยนะแต่หลังจากจบวันที่หกพฤษภาคมไล่จนถึงรอบชิงเนี่ย ไทยเตะเนี่ยเตะหนึ่งวันพักสองวันแล้วก็เตะต่อเนื่องเลยนะโปรแกรมค่อนข้างแปลกประหลาดเหมือนกันนะครับก็เพราะฉะนั้นโค้ชหลักก็ต้อง rotation แล้วก็เตรียมทีมดีๆเพราะว่ารายการนี้อย่างที่บอกว่า ผู้ใหญ่ในประเทศไทยรวมถึงแฟนบอลเองก็คาดหวังที่อยากเห็นทีมชาติไทยไปคว้าเหรียญทองซีเกมเพราะว่าสองครั้งก่อนหน้านี้เราได้เหรียญเงินกับตกรอบใช่ไหมทั้งยุคนิชิโนะแล้วก็ยุคมาโนโพกิ้ง แต่สถิติของโค้ชไทยเวลาคุมทีมชาติไทยไปลุยซีเกมเนี่ยค่อนข้างดีนะโค้ชโย่งก็ยังเคยพาทีมชาติไทยเป็นแชมป์ซีเกมได้เลยอ่ะเดี๋ยวรอติดตามนะครับแล้วก็ confirm นะครับนัดแรกที่เจอกับสิงคโปร์เนี่ย วันที่สามสิบเมษายนสี่โมงเย็นเนี่ยถ่ายทอดสดผ่านทางช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี อย่าลืมไปติดตามรับชมและกันนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยในการไปแข่งขันซีเกมที่มาฝากกันนะครับเดี๋ยวมีข่าวสารอะไรก็จะมาอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องนะจากนั้นนี่ขยับไปดูเรื่องราวของวงการฟุตบอลอาเซียน เป็นเรื่องราวของฟุตบอลวีลีกเวียดนามกันหน่อยนะครับอย่างที่ทราบว่าวีลีกเวียดนามเนี่ยมันก็เป็นลีกที่แปลกประหลาดกว่าชาวบ้านเหมือนกันนะครับเตะหนึ่งนัดพักอีกเดือนสองเดือนคือเขามักจะหยุดลีกบ่อยจนทำให้แบบการแข่งขันลีกเนี่ยมันไม่ต่อเนื่องจนเป็นที่มาที่ทำให้นักเตะเวียดนามหลายคนเนี่ยเขาอยากจะมาค้าแข้งในฟุตบอลไทยลีกเยอะนะเออมันก็มีข่าวมาก่อนหน้านี้เยอะนะครับก่อนที่ล่าสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งของอัญญาลายนะครับต้นสังกัดของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเนี่ย เขาไม่ทนแล้วนะครับเขาส่งจดหมายไปหาบริษัทผู้จัดฟุตบอลวีลีกเลยว่า ยกเลิกแบบเดิมเถอะที่เตะแป๊บแล้วก็หยุดพักลีกอีกแล้วเขาบอกว่าปัจจุบันฟุตบอลเวียดนามเนี่ยได้เข้าร่วมกับทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลระดับโลกระดับทวีป และระดับภูมิภาคเช่นเดียวกับทีมชาติอื่นๆฮองอัญญาลายเนี่ยจึงแนะนำให้ทัวร์นาเมนต์ภายในประเทศของเวียดนามเป็นไปตามกระแสทั่วไปหรือจัดแบบเดียวกับไทยลีกการแข่งขันจะหยุดลงสำหรับทีมชาติชุดใหญ่เท่านั้นไม่ใช่ทุกชุดแบบนี้เออประมาณนี้แหละ ก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยววีลีกเนี่ยมันจะหยุดอีกเพียบเลยเพราะว่าเขาจะมีทั้งเอเชียนเกมเอเชียนคัพแล้วก็รายการอื่นๆทั้งปีฮองอันเขาจะไม่ทนเขาบอกว่าโหเขาทำทีมมา มันก็ต้องแข่งดิไม่ใช่ทำทีมแล้วหยุดหยุดอย่างนี้มันจะพัฒนาได้ยังไงเอออ่ะก็ดูไทยลีกเป็นตัวอย่างได้ครับกับการจัดโปรแกรมต่างๆนะผมว่าเราก็จัดดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะครับ smooth แล้วก็ลงตัวมากขึ้นอ่ะก็ติดตามกันนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดซีเกมที่มาอัปเดตให้ฟังใน channel ต้องซุยนะก็ฝากคุณผู้ชมนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ channel ต้องซุยกันด้วย รวมไปถึงนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะอย่างเกรเน่กราโนล่าบาพัทครับที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่มห้ากรัมเพียงแค่เจ็ดสิบแคลเท่านั้นนะครับมีสองรสชาติให้เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพแล้วก็รส cookie and cream นะครับในราคาเพียงแค่สิบสองบาทเท่านั้นนะครับซื้อกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา นอกจากนี้พิเศษสุดๆนะครับยังมีของพรีเมียมคอลเลคชันใหม่เป็นหมอนรองคอพี่กล้องและก็แก้วน้องสุดคิวนะครับรับฟรีไปเลยครับเพียงซื้อสินค้าเกรเน่ครบสามร้อยบาทสามารถนำใบเสร็จ มาแลกได้ทางเพจเกรเน่สแน็คอย่าลืมอุดหนุนกันได้ขอบคุณมากๆแล้วก็ที่สำคัญฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วยทุกยอดไลค์ยอดวิวเป็นกำลังใจให้กับทีมงานมากๆนะครับคลิปนี้ไปก่อนผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ